สวัสดีครับ สวัสดีคนไทยทั้งประเทศ สวัสดีคนอีสานบ้านเฮา สวัสดีพี่น้องชาวสปปลาวที่เคารพรักทุกท่าน ผมจอห์นนี่มือปราบครับ มนุษย์จวด วันนี้กับอีกคลิปหนึ่งครับ ที่อยากพาทุกท่านมาสัมผัสกลิ่นไอของความเป็นอยู่หากินแบบวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน ณ แผ่นดินจังหวัดอุบลราชธานี ท้องทุ่งนาผมเองครับ อำเภอพิบูลมังสาหารครับ บ้านนาแก ตำบลละเว จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนอื่นขออนุญาตเกริ่นนะฮะ อุบลราชธานีเป็นเมืองราชธานีเดียวของแผ่นดินสยาม ห่างจากตัวเมืองหลวง 734 กิโลเมตร ใช้ทางหลวงหมายเลข 26 226 หรือ 24 นะฮะ มุ่งหน้าจากอุบล สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สระบุรี อยุธยา วังน้อย เข้าสู่ปทุมธานี ใช้ระยะทาง 734 กิโลเมตร ถึงพิบูลมังสาหารบ้านเกิดของผม การคมนาคมสะดวกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมทางบก ทางท่าอากาศยานนานาชาติ สนามบินนานาชาตินะครับ รถไฟลงที่สถานีรถไฟวารินชำราบ วันนี้ครับกับอากาศดีๆ อุณหภูมิที่พอเหมาะนะฮะ ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมกับบรรยากาศการหากินแบบท้องถิ่นอีสานอีกหนึ่งแบบที่บางคนหลาย ๆ ท่านยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยสัมผัสนะครับ วันนี้ครับผมพาทุกท่านมาสัมผัสกับวิธีการหากินแบบแนวอีสานบ้านเฮาครับ ที่เขาเอิ้นว่าแมงกีซอน แมงกีซอนครับ หรือว่าภาษาภาคกลางหรือภาคเหนือเขาเรียกว่าแมงกะชอน เป็นไฟลัมหนึ่งของ ไกรอบทอโรไพรานะครับ ถ้าจำไม่ผิด ข้างล่างข้างล่างข้างล่างแล้วกันบกสู กูจบบัวสูง ไอเกโรฟาโลเวล่านะครับ ข้างล่างนะ <laughs> นี่ละนี่ละแมงกะซอนครับ เป็นแมลงปีกนะฮะ ที่หากินได้ตามท้องถิ่นอีสานนะฮะ ส่วนด้านนู้นเป็นยังเนาะ ทางนู้นเรียกแมงกีนาค <laughs> กีเราครับอ่ะครับผมเดี๋ยวพาทุกท่านมาดูครับ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็น บางท่านอาจจะไม่เคยสัมผัสว่าแมงกะชอนนี้เขาหากินแบบไหน คุณรู้หรือไม่ว่าที่เขาเอาไปทอด ในตามรถเข็นในกรุงเทพมหานครนะครับ ที่เขาเอาไปคั่วที่ขายกินตามร้านอาหารทั่วๆไปใส่ใบตองหรือใส่ถุงถุงละ 20 บาทหรือ 40 บาท มันมาหากินแบบไหนอย่างไรนะฮะวันนี้จอห์นนี่มือปราบอินดี้จะพาทุกท่านมาสัมผัส มาเห็นวิธีการหาแมงกะชอนกับรูปแบบทุ่งนาอีสาน จังหวัดอุบลราชธานี บ้าเฮ้า อีสานบ้านของเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมา คุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเรี่ยวแรงดี เดือน 6 ฝนตกโฮง ควายเข้าโค้งบ้านสาวมี บักตู้อ้ายเสียงสี เพื่อนขี้มี หัวส่วนข้าง ตอนนี้นะฮะ ผมมาถึงที่ที่หากินแมงกะซอนนะครับ จะพาทุกท่านมาดู มาสัมผัส มาเห็นว่าวิถีท้องถิ่นชาวอีสานที่หาแมงกะชอนไปขายกิโลละ 200 กิโลละ 400 เขาหากินแบบไหนอย่างไร นี่เลยครับ หากินแมงกะซอนหม่องนี้เลย อุปกรณ์การหาแมงกะชอนยามค่ำคืนของชาวอีสานครับพี่น้องครับ อันดับแรกครับ เครื่องเสียงระบบตุลา <laughs> เพชรพินทอง เพชรพินทอง เครื่องเสียงครับ เราจะมีแอมป์นะครับ กับตู้ลำโพงนะฮะ ตู้ลำโพงนะฮะ แล้วก็มีแฟลชไดรฟ์อย่างดี เป็นเครื่องซาวด์สำหรับเสียงของแมงกะชอนนะฮะ เพื่อเรียกแมงกะชอนเดินมา ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นลำโพงนะฮะ ลำโพงขนาดฮอร์นนะฮะ ดูฮะ ดูกล้อง ดูนะฮะ ขาดไม่ได้คือจะต้องมีไฟหลอดนีออนสีม่วงนะฮะ เพื่อเรียกแมงกะชอนขึ้นมา หลังจากนั้นครับ ต่ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้จะมีหลุมนะฮะ จะมีหลุมไว้สำหรับหาแมงกะชอน ดูสิครับ เต็มเยอะแยะมากมายนะฮะ ตรงนี้จะเป็นหลุมนะฮะ <coughs> แมงกะชอนก็จะเดินเข้ามาตรงนี้นะฮะ โอ้โห นะฮะ หลังจากนั้นครับ ดูมาทดสอบนะครับ มาทดสอบก็จะเอาเสียงขึ้น เสียง แมงกะซอนนะ หลังจากนั้นนะครับ มาดูแมงมันก็จะมา นี่ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมาตามแสงไฟ <coughs> นี่นะฮะ มันก็จะมาหากินหาไฟนะครับ พร้อมกับแสงและก็เสียงนะฮะ นี่คือแมงกะซอน อีสานบ้านเฮา มันก็จะมาตกลงในน้ำนะฮะ นี่ฮะ ขายโลละ 100 โลละ 120 โลละ 180 โลละ 200 วิธีการหากินแบบชาวอีสาน แมงกะซอนนะครับ ของแซ่บเมืองอุบลราชธานีนะพี่น้องนะ นี่แหละครับ เห็นไหมฮะมันก็จะมาหากิน มันก็จะเบิร์นมาหาไฟอย่างนี้นะฮะ นี่หลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะวิ่งลงน้ำเนี่ยธรรมชาติของมันนะฮะบินลงน้ำหาไฟนะฮะไปแล้วแมงกะซ่อนครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปขวายเด้อครับพี่น้องครับกินแซ่บๆสุดยอดบอพี่น้องสุดยอดบอนี่แหละครับแมงกะซ่อนอีสานบ้านเฮาอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขัวนะครับพี่น้องครับเนี่ยที่เราได้กระชอนหรือกีซอนมานะครับไปหามานะครับเนาะกับบรรยากาศไต่กีซอนนะครับเนาะเมื่อนี้ครับ กับเมนูขัวแมงกีซอนครับเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับตอนนี้แมลงกีซอนนะครับถือว่าเป็นแมลงที่มีสารธัญพืช มีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสไนโตรโพแทสเซียมแมกนี เอลูมิเนียมคาร์โบไฮเดรตอะไรจิ๊บเจียมเยอะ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 มากมายนะครับหลังจากนั้นครับนี่ฮะวิธีการง่ายๆนะฮะน้ำมันลงหน่อยนึง นี่น้ำมันลงนิดนึงนะฮะ พอ ไฟอุ่นๆพอดีนะครับเนาะ ขัวครับสีขัว นะโบแมนทอดนะครับ นะฮะ แมงกะซ่อนครับพี่น้องครับ เป็นอาหารชั้นดีนะฮะเป็นกับแก้มชั้นดีเลยนะฮะแมงกะซ่อนอีสานบ้านเฮานี่ฮะ หลังจากนั้นครับนี่แมงกะซ่อนผมได้มาวังหันนะครับเนาะนี่เยอะแยะมากมายนะฮะเอาลงเลย นี่ สุดยอด ขัวให้เบิร์ด มีโอกาสมาเที่ยวอุบลราชธานีครับมาเที่ยวทุ่งนามือปราบจอนนี่อยู่ที่บ้านนาแกตำบลละเวมาเยี่ยมชมฟาร์มไก่ชนสายพันธุ์เงินล้านนะครับสนใจทักลิงก์ข้างล่างไลน์ add นะครับ add ไลน์ ID มาเลยข้างล่างไลน์ล่างนี้เลยนะอย่าลืมกด Subscribe ซับใบมะกรูดสับมะนาวกดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะกดติดตามอย่าลืมนะสาระดีๆความบ้าบอมีเพลงมีอะไรสนุกๆอยู่ในช่องของจอห์นนี่มือปราบอินดี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะฮะ หลังจากนั้นครับเพื่อความนัวนะฮะใส่ซอส ฝาเขียวนี่นะฮะ หอมใส่หลายๆ ผงชูรสครับบ้านผมบ่ใส่ได้มาเขากับขวดได้มะขาม โอ้เป็นยังเฮียหลายเดี๋ยวนี้ เพิ่มความรสชาติให้มันนัวนะฮะ ใส่น้ำปลาใส่อีกนิดนึง หลังจากนั้นก็คน ขัวให้มันสุก
มีโอกาสมาเด้อมาเบิ่งไก่ตีมากินเหล้ากับผมมาสแต็กเหล้ากับผมนะครับอย่าลืมกด subscribe นะฮะกดติดตามช่องของผมไปด้วยช่อง YouTube จอห์นนี่มือปราบอินดี้นะฮะ หัวแม่กระซ่อน
เนี่ยปลาหมึกตัวนั้น <laughs> กินก่อนนอนกินก่อนนอน <laughs> ให้มันสุกนะฮะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะฮะนี่แต่เพื่อความอร่อยของอาหารอีสาน
เอาจะว่าอะไรจวดก่อนจวดก่อน
ว้าย <laughs> มันต้องมีด้วยวะแนวจวด <laughs> จวดอีมาสมีกับเมียปิดบ่แก่มันเหยคนบ่เคยมันเมากินบ่เศร้ามันหักอยากบ่อยากกับแบงซูนกินเอาจวด บ่ได้กินดอกแม่กี้ซ่อนมานี่ จวดข้าได้จวด คือตัวนั้น <laughs> ปลาหมึกแล้วนะครับพี่น้องครับนี่คือขัวแมงกีซอนหรือกระชอนของอีสานบ้านทุ่งแห่งท้องทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบควยเสียกจึ๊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 กมีโอกาสมาอุบลนะครับมาจวดน้ำผมนะพี่น้อง อย่าฝ่าตายนะพวกมึงยืมกูดนๆยืมกูดนๆเอามาแบ่งกันกินเอามาแบ่งกันกินนี่ครับแมงกะชอนครับอาหารพื้นบ้านอีสานนะครับหากินตามท้องไร่ท้องนาหลังจากคั่วเสร็จนะครับคั่วแห้งๆนะฮะตามสูตรที่ผมพาทำนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ภาชนะ ภาษาบ้านผมกันว่าถ้วย <laughs> นี่ครับพร้อมเสิร์ฟ ส่งให้กับพี่น้องคนไทยทั่วโลกมีโอกาสมากินขัวแมงกีซอนบ้านผมเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจบคลิปนี้ ฝากขึ้นหาผู้สาวลังคนเด้อช่วงนี้ไอ้บ่ว่าง อย่าปากเด้อเดี๋ยวมีไอ้หู ยุ่มกันเดินเด้อยุ่มกันโดนเด้ออยู่ซื้อเด้อเถ่าเด้อโอเค จุบจุบคิดฮอดเด้อและสวัสดีไปยังพวกบ่เป็นตาสแตกทุกคนนะครับจุดจุด แม่กีซอน เรียบแซ่บแซ่บ สุดยอดลาไปด้วยคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับช่องบ้าๆบอๆครับผมมียังดอก มักมวนนะ ตอนหนาวผมอยากเลือกตอนนี้จวดอย่างเดียว
บ่มีดอกศาสนาผู้ใดพาว่าผู้ใดพาเว้า มีแต่ศาสตร์นี้จวดเลยพวกเขา หอดมือเผาจังเศร้าจวด